สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะสำหรับวันนี้นะอย่างแน่นอนเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับความเป็นเยอรมันนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เราเองก็เพิ่งจะรู้นะก็มีคนที่เขามีประสบการณ์มาแล้วแล้วเขามาแชร์ต่อเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆผู้หญิงไทยหรือเมียฝรั่งต่างประเทศนะโดยเฉพาะได้สามีประเทศเยอรมันนะคะมันยังไง ครั้งที่แล้วเราก็เคยแชร์เกี่ยวกับเงินแม่ม่ายนะคะเงินแม่ม่ายว่าเราจะต้องมีอายุครบตามเกณฑ์กี่ปีแล้วก็เราจะได้เงินแม่ม่ายอย่างไรบ้างมีกองเล็กกองใหญ่สำหรับคนที่ไม่ถึงเกณฑ์หรือคนที่ถึงเกณฑ์แต่ก็จะมีเรียกว่ากฎเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องไปหาข้อมูลนะวันนี้มันจะเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายกับการทำสัญชาติเยอรมันมันเกี่ยวกันอย่างไรอันนี้เราเองก็เพิ่งรู้แล้วเราก็อยากจะมาแชร์บอกต่อให้ทุกคนได้รู้ด้วยเนาะคือตอนแรกที่เราเคยแชร์เกี่ยวกับการทำสัญชาติเยอรมันซึ่งมันมีข้อดีหลายอย่างมากๆเลยแต่อันนี้มันเป็นความรู้ใหม่ที่เราเองก็เพิ่งจะรู้ว่ามันมาเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายอย่างไรเนาะเดี๋ยวเราไปย้อนนิดหนึ่งก่อนว่าการทำสัญชาติเยอรมันมีข้อดีอะไรบ้าง 1. คุณก็ได้เป็นคนเยอรมัน 2. คุณก็จะสามารถซื้อบ้านซื้ออะไรได้ในต่างประเทศนะคะถ้าเรามีสัญชาติเยอรมันเพราะเราจะเป็นคนเยอรมันเนาะแล้วก็เราก็จะสามารถไปเปิดบัญชีธนาคารเองได้ง่ายๆแล้วก็สมัครงานหรือเดินเรื่องต่างๆได้ง่ายเพราะเราถือสัญชาติเราก็เป็นคนของเขานั่นเองนะแต่ว่ามันมีอันนี้ที่เราจะมาบอกคือมันแบบดีกว่านั้นอีกนะคะอันนี้คือข้อดีๆก่อนนะเดี๋ยวข้อเสียเราก็อย่างที่บอกเราก็แชร์ไปแล้วข้อเสียอย่างไรนะข้อดีอันนี้ที่เราเพิ่งมารู้ก็คือการที่เรามีสัญชาติเยอรมันเนี่ยเวลาเราได้เงินแม่ม่ายเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ที่คนเขาโดนมาแล้วแล้วเขาก็อยากจะมาแชร์บอกต่อเราเองก็อยากจะบอกต่อเพื่อนสาวที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเขาบอกว่าการถือสัญชาติเยอรมันเนี่ยมีผลกับเงินแม่ม่ายคือถ้าคนไหนไม่ได้ถือสัญชาติเยอรมันเนี่ยเปอร์เซ็นต์การจ่ายเงินแม่ม่ายเนี่ยก็จะไม่ถึง 100% โอ้ยอันนี้เราก็เพิ่งรู้นะเราก็คิดว่ามันก็คงจะได้เขาบอกว่าใครที่ไม่มีสัญชาติเยอรมันเนี่ยคุณก็จะได้เงินแม่ม่ายแค่ 80% เอ้ามันเป็นเรื่องใหม่ที่เราเองก็เฮ้ยจริงเหรอเพราะฉะนั้นการทำเอาไว้มันก็ดีนะเราว่ามันมีแต่สิ่งดีๆถ้าเกิดเราจะใช้ชีวิตที่นี่อยู่ที่นี่จนตายนะอย่างเราเนี่ยควรที่จะไปทำไหมควรจะไปทำนะทำไมยังไม่ไปทำล่ะก็มันยังไม่พร้อม พร้อมเมื่อไปทำก็อย่างที่บอกนะเราพร้อมอะไรเราก็ไปทำมีลูกเมื่อพร้อมมีสามีชาวต่างชาติเมื่อพร้อม เสียตัวเมื่อพร้อม ทุกอย่างมันต้องพร้อมแล้วค่อยทำนะ เพราะฉะนั้นการถือสัญชาติเนี่ยเป็นข้อดีมากๆสำหรับ ใครที่มีสามีวัย สูงอายุวัยเกษียณหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปทำไว้ก่อน นะคะอย่างที่เราเคยไปแล้ว เงินแม่หม้ายที่เราจะได้นะเราต้องอยู่ที่นี่ อย่างน้อย1ปีนะแล้วก็มีอายุที่เราแชร์ไปน่าจะ37หรือไม่ก็38คือไม่ต่ำกว่านี้นะแต่ถ้าใครที่ต่ำกว่านี้ก็จะมีเงินแม่หม้ายกองเล็ก แล้วถ้าใครที่มีสัญชาติเยอรมันด้วยคุณก็จะได้เงินแม่หม้าย 100% ใครที่ไม่มีสัญชาติเยอรมันเนี่ยมีคน เขาบอกเขาได้แค่ 80% นะอันนี้เราเองก็ เอามาบอกตอบ ให้เราช่วยกันหาข้อมูลเพิ่มเติมเป็นประโยชน์กับเรา ในฐานะที่เป็นเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะชีวิตในต่างแดนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เรียกว่าต้องสืบเสาะช่วยกันนะเรารู้อะไรเราก็มาแชร์คุณรู้อะไรคุณก็มาคอมเมนต์ให้เราด้วยเพราะบางทีเราเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเนาะ คืออะไรที่มันดีเราก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะแล้วข้อเสียที่เราไม่ คิดว่าทำสัญชาติเยอรมันที่เราเองก็ยังไม่อยากทำก็คืออย่างที่บอกเนาะความเยอรมันที่น่ากลัวก็คือเสียภาษี เสียภาษีโอ๊ยตายแล้ว ฉันก็จะต้องเสียภาษี นะคะอันนี้คือความน่ากลัวมาก แล้วเขาบอกว่าหนึ่งอย่างที่น่ากลัว ที่เราฟังแล้วเราก็อยากจะบอกต่อเนาะมันจะมีแบบ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งเนาะที่เขาไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานนะก็อย่างที่บอกไม่ได้จดทะเบียนคุณก็ เป็นเมียน้อยสถานะเมียน้อยคุณจะพูดอะไรให้สวยหรูก็แล้วแต่ คุณก็คือเมียน้อย แล้วมาพูดเพื่อ ถ้าคุณเป็นเมียน้อยไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่สามีรวยมาก แล้วเขาก็เขียนพินัยกรรมให้ดีใจไหมล่ะ ก็ดีใจสิเขาเขียนพินัยกรรมให้แต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราต้องได้ใช่ไหม มันต้องได้นะ มันต้องได้ค่ะแต่เรื่องของเรื่อง ถ้าคุณได้สมบัติถ้าสามีเสียชีวิตสามีที่รวยของคุณเสียชีวิตไปปุ๊บ สมมุติว่ามีบ้านราคาแบบหลายสิบล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่คุณมีพินัยกรรมเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีเกินครึ่งหนึ่งอุ้ยจะเอาไหมอะเอาก็ดีนะสมมุติว่ามี100 ล้านอย่างเงี้ย สมบัติ100 ล้านสามีเสียชีวิตเขียนพินัยกรรมให้ เราก็จะต้องเสียภาษี ในกฎเกณฑ์ต่างๆยิบย่อยนะแต่อันนี้เราก็ยกประเด็นมาเพราะมีคนมาแชร์เราว่ามันน่าจะมีประโยชน์เราจะเสียภาษีอยู่ที่ 70% คือมันเยอะมากจนแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ นะเราก็ไปหาข้อมูลที่ละเอียด ดูอีกทีนึงนะอันนี้เราแค่อยากจะมาบอกนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้คือสายด่วนออนไลน์คืออยากจะนำเสนอนะว่า จะมาสรุปแล้วนะ เพราะว่าเราจะไม่พูดเยอะเอาสั้นๆ ก็คือการที่เราถือสัญชาติเยอรมันเนี่ย มันเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายนะ เราจะได้แม่ม่าย 100% ถ้าเรามีสัญชาติเยอรมัน แล้วถ้าเกิดเรา ไม่ถือสัญชาติเราก็จะได้เงินแม่ม่ายแค่ 80% นะ ประมาณแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดยิบย่อยไปอีก ใครอยากจะรู้ลึกๆก็ไปช่วยหาข้อมูล แล้วก็มาคอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพราะบางทีเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่เราแค่อยากจะมาบอกให้เราเตรียมตัวไว้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันน่าจะเป็นข้อดี และอันที่สองการที่คุณไม่จดทะเบียนสมรสกับสามีฝรั่งชาวเยอรมันหรือสามีชาวต่างชาติเนี่ย ประเทศเยอรมันนะ เอาที่ชัวร์ๆนะ สมบัติที่เขาเขียนให้คุณจะต้องเสียภาษีประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 70% อ่ะ พูดอย่างน้อย มีสมบัติ100 ล้าน คุณจะต้องเสียภาษี 70% คุณก็จะได้แค่ 30 ล้าน ไอ้ 70 ล้านนี่ก็ต้องเสียภาษีให้กับประเทศนั้น อันนี้คือหนึ่งสิ่งเลยความน่ากลัวของเยอรมันที่เราเองทำไมไม่รีบทำสัญชาติเยอรมันล่ะ ก็ไม่พร้อม ยังไม่พร้อมก็ไม่รีบ นะคะ เพราะเราเองก็ไม่รู้อนาคตเนาะ สมมุติว่าเรามีสมบัติที่ประเทศเยอรมัน แล้วเราเป็นคนเยอรมัน แล้วเราดันรวยไปมีสมบัติที่ประเทศไทยด้วย แล้วดันมาเสียชีวิตที่นี่ แล้วสามีดันมามีหนี้สิน อันนี้สมมุติในแง่ร้าย แล้วหนี้สินก็เยอะ เขาก็ดูว่าเรา มีสมบัติที่เยอรมันขายไม่พอใช้หนี้ อ้าว มันมีสมบัติที่เมืองไทยด้วย เพราะเรามีสองสัญชาติไง เขาก็จะต้องไปขายสมบัติของเราที่เมืองไทยแล้วมาใช้หนี้ที่ต่างประเทศไหม อันนี้เราไม่รู้เราแค่พูดให้คิด นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับ สาวๆที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนอย่างเราเนาะ เรามีอะไรเราก็อยากจะมาแชร์แล้วก็บอกต่อให้เราได้แบบลองคิดเยอะๆดูนะ เพราะมันมีหลายๆเรื่องที่ทำให้เราต้องคิดอีกเยอะมาก แต่ว่าเราจะค่อยๆมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตจริงของเราด้วยว่าเรามีชีวิตจริงอย่างไรเลิศหรูเพอร์เฟกต์ อะไรประมาณไหน เราว่าเป็นชีวิตที่ธรรมดามาก ใคร ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ไม่ต้องมาอยู่ต่างประเทศนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Cheers.